เมื่อชีวิต มันติด คอนเทนต์มากเกินไป ทุกอย่างผมก็เลยมองว่า มันเปิดการมองเห็น ทุกอย่างคือตัง ทุกอย่างคือ คลิปวิดีโอ ทุกอย่างคือการใช้ชีวิต บ่ได้บอกว่าเฮ็ดคือผมแล้ว มันจะได้คือผม มันอยู่ที่ความชอบครับ มันบ่ได้มีผู้ใดบอกว่า เฮ็ดแล้วมันสิได้เลย มันใช้เวลา ผมเฮ็ดเพจ ผมมีเพจเนาะ มี2เพจที่เปิดใช้งานอยู่ที่สร้างรายได้ มี Facebook ส่วนตัวไว้ท่า ขายกุ้ง อาศัยเพจ มี TikTok ไว้ท่ารีวิวสินค้า ไว้ท่าลงคลิปปักตะกร้า ไว้ท่าไลฟ์สด มี YouTube ไว้ท่ารองรับ หาตังในอนาคตให้คนรู้จักหลายขึ้น 3 ปีครับ ที่เฮ็ดมา ปีนี้เพิ่งจะสร้างรายได้ กับ TikTok เดือนที่3เข้าเดือนที่4แม่น นี่ผมกำลังโหลดคลิป ผมโหลดคลิปแล้วเมื่อกี้นี่ เห็นบ่นี่ หัวแต่โหลดแล้ว แม่น นี่ โหลดไปเมื่อกี้นี่ ปักตะกร้าเรียบร้อย ก็เลยแบบชิวๆไปยามมื้อแลง บ่ได้มีหยัง ตามปกติครับ คนเฮ็ดคลิปอยู่แล้วเนาะ ผมบ่ได้บอกว่า ถ่ายแล้วมันได้อิหยังเดะ ผมได้วิว ผมได้ รู้จัก การถ่ายคลิป รู้จักการตัดต่อ รู้จักการหากล้องดีๆมาเสริม กำลัง นี่ ให้ผมนั่งเว้าแหน่ซั้น ผมก็ได้ไม้เซลฟี่มา ดัดแปลง จาก วิวอันนั้นอันนี้เนี่ย ได้เกียมกันไปเนี่ย ก็พอได้เสริมกันไป ในแต่ละมื้อ นี่ เบิ่ง location ง่ายๆมันสิได้เห็น location ตัว นี่มันสิได้เห็นมุมแบบ อยู่จั่งใด ถ่ายคลิปแบบใดให้ จั่งซี้ ก็ถ่ายไป แต่ละมื้อ ผมบ่แม่นลงแต่ TikTok เนาะ ผมมีเพจเนาะผมลงเพจ ผมลงเพจผมลงเฟซ ผมลง YouTube ก็แล้วแต่มุมมองผมถึงบอกไง ใครที่ชอบ ใครอยากถ่าย ใครอยากเล่นใครอยากตัดต่อ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ทุกแพลตฟอร์มที่เฮ็ดขึ้นมานั่น มันสร้างรายได้ให้ผมจริงๆแล้วก็ สามารถ จับต้องเงินในอากาศได้อีหลี โดยที่แบบ คนที่เขาบ่เชื่อน่ะเขาบ่ได้รู้นำผมดอกว่า ผมหาเงินแบบใดมีแต่สิรอแต่ว่าคลิปแตกแสนแตกล้านวิว จึงสิได้เงินบางคลิปบ่แตกฮอดแสนฮอดล้าน มันก็สามารถสร้างรายได้ได้ หลัก สิบหลักหน่วยหลักร้อย ไปฮอดหลักพัน บ่ต้องไปซีเรียสว่า มันสิได้ปุ๊บปั๊บ แล้วก็ที่สำคัญปัจจัยหลักของการเป็น นายหน้า TikTok การเป็นอินฟลูเอนเซอร์การเป็นครีเอเตอร์ อย่าเพิ่งหวังเอาเงิน เฮ็ดคลิปออกมาให้มันดีเฮ็ดคลิปออกมาให้คน เขาอยาก ติดตามเรา ลงไปจั่งใดก็ลงก็แม่น แต่ว่าเจ้าสินำเสนอแบบใดเจ้าสิไปเฮ็ดแต่คลิปซ้ำซ้ำมันก็บ่น่าดึงดูดแล้วเจ้าต้องเปลี่ยนมุมถ่ายเจ้าต้องเปลี่ยนอันนั้นอันนี้ ผมนี่โชคดีอย่างหนึ่ง แม่กับพ่อผมนี่เฮ็ดคลิปให้ ผมอยากได้คลิปเกษตรเพิ่นก็ส่งคลิป บักพริกบักแตงบักถั่ว ปลูกกุ้งปลูกกล้วยถ่ายคลิปกุ้งคลิปกล้วยคลิปกุ้งคลิปปลา ที่ผมเลี้ยงไว้ที่เพิ่นเลี้ยงไว้ให้ลูกชายเพิ่นกินนั่นล่ะคันสิว่าผมเลี้ยงก็สิว่า เว้าเป็น จริงๆก็เป็นการร่วมมือร่วมแรงของครอบครัวมากกว่าในการ เฮ็ดเกษตรผสมผสานมันบ่ได้เป็นเกิดจากผู้ใดผู้หนึ่ง ถ้าบ่เกิดจากการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยผมรับรองว่า มันบ่เกิดบ่อบ่เกิดฟาร์มกุ้งบ่เกิด การขายการซื้อ การหาอยู่หากินผมก็ถึงบอกไงว่า ผมเฮ็ดอิหยังเนี่ยผมพยายามคิดถึง วันข้างหน้าอาจจะเฮ็ดตอนนี้หลอกล่อให้พ่อให้แม่ ลงไร่ลงสวน ก็สำเร็จอีกอย่างหนึ่งมีแนวอยู่แนวกินบ่ต้องไปซื้อ ซุแนว มีปลาดุกไปซื้อปลาดุกเราบ่ได้เลี้ยงปลาดุกเราไปซื้อเพิ่นเรามีปลานิลปลาตะเพียนเรามีกุ้ง ก้ามกรามเรามีกุ้งฝอยเรามีหอยขมเรามีหอยเชอรี่ เราก็ได้อยู่ได้กินในสวนของเราในบ่อของเราที่เราได้เลี้ยงไว้ นั่นล่ะสิ่งที่ผมมักภาคภูมิใจมากที่สุด นั่นก็คือการเฮ็ด สวนเกษตรผสมผสานแล้วก็ เฮ็ดให้พ่อให้แม่น่ะมีอยู่มีกิน มีกินแล้วเฮ็ดหยังต่อส่งมาให้ลูกชายอยู่ระยอง ลูกกลับบ้านได้กินปูกินปลากินกุ้งจากบ่อเจ้าของบ่ต้องไปจกเงินซื้อ แม่นนั่นล่ะความ ภาคภูมิใจของผมเอง ประมาณนั้นพี่น้อง เดี๋ยวสิตัดลงให้เบิ่งเพราะว่าคลิปที่ผมเฮ็ดแต่ละคลิปเนี่ยมันเกิดจากกล้องตัวนี้แหละ แม่น GoPro ต้องบอกเลยว่ายอมรับเลยว่ากล้องดีมากๆปิดคลิปได้บ่ที่นี่